กินได้กินได้
ไม่ตอนแรกที่ทำได้คือแบบมันดื้อๆอยู่อ่ะ
แม่เมื่อคืนกินอะไรนะกินอะไรนะเมื่อคืนไข่มดแดง
อืม
พี่กินเสยเมื่อคืนเนี่ย
ไข่มดแดงน่ะอร่อย
อร่อย
อร่อย
กูเลยเห็นมากเมื่อคืนฉันก็ไม่ได้กิน
พี่ต้อมไม่ไม่ให้ พี่โอ
เหรอ
อันนี้โอ้เพราะว่าฉันไม่ได้เห็น
ตัวไปเป็นบ่
นี่ซื้อยวนตลาดพรเพชรมุกนี่หลาย
ไม่แต่แกทำเองนะ
ถ้าได้ไปนะซื้อแล้วเอาข้าวกับว่างเห็ดมะก่อยเองแม่ มันกำลังออกช่วงนี้
เอาอยู่บอกสิก้อยสิก้อยบ่แรงบอก
ไข่มดแดง
สิแต่งเครื่องให้
บอแล้วบอได้ไปซื้อแม่
มือมือ มือมืออ่ะ
เอาเลยนะ แกงใส่
มีอยู่สมอง
เนี่ยฮะ
ยังอยู่สมองไข่มดแดง
บ่แล้วตลาดแล้ว
บอได้ไปซื้อแต่ยังว่า คือกินน้ำเนี่ย
นี่มาเรื่องนี้ก็จะให้ไม่ต้อยไปซื้อน้ำกินมาเฮ็ด อาหารกองถ่าย แล้วใครก็กินว่าเป็นไอซีบอกขนาดไอซียังกินไม่เป็นเลย
เนาะ
อืม คนที่สามบางคนก็ไม่กิน บอกกินยังไงกินทอดหนูอียุย ขวดหนูมาสู้กูกินแบบมันอ่ะ
เอาทั้งบ้านเพิ่นเขาจะเอากินได้ล่ะ
ไม่กิน
อืม
กินหนูกินนกอยู่
บ้านไรอ่ะ
ปลาไหลไม่กินครับปลาไหลเขาปล่อยปลาไหลนะ
ทั้งบ้านเพิ่น อืม
ไม่กิน อันนี้กินได้ กบ
เพราะต้อมไปอยู่นู่นเนี่ยต้อมพูดให้ฟัง เขาหากินแบบนี้ ทั้งบ้านแล้วเขาเจ้าแห่งหลายกว่าเขา
นี่เขาเนี่ย เขาบอกว่าปู่คิดถึงซัน นะพาน้องแพรมาเที่ยวราชบุรีนะ ใครอ่ะ
ไม่บอกนะครับแต่รู้จักคนนะเดี๋ยวไว้จะบอกให้รู้จัก
อ้าว
แต่แต่พ่อไปอยู่นะ แต่พ่อไปอยู่อาพ่อไปอยู่ครับ
เนี่ยรู้แล้วอ่ะอืม
พ่อไปอยู่ พ่อไปอยู่ ได้พาไปราชบุรี
เราไปเที่ยวนะคะ
ไม่เคยไปราชบุรี
ในนะคะจะไปเที่ยวราชบุรีด้วยกันเอฟซี
ว่างวันไหนก่อน
เป็นแบบนี้เลยใช่ไหม อย่างนี้เลย แต่น้องน้องแบบ
ช่วงนี้ไปกับต้นไม้ไปด้วย
น้องสาวเปิดเปิดร้านไอ้นี่ร้านเสริมสวยข้างหน้า
ว่างแล้วจังไป
ไปเที่ยวหาดกันเนาะ
อืม
พาตอนไปยามลูก
อืม
เจ้าห้องจะมีเวลาไปลูกเป็นมาพอดี ลูกจะมาแล้ว
เหรอใช่เหรอ
มาเมื่อไหร่วะ สิ้นเดือนนี้แหละ
ใครจะพามา
สิมาเอง
อืม
มาสมัครเรียนผีสัน
เหรอ
อืมสิมายุ่งพอ เป็นนักเรียนกีฬาสิมาสอบโรงเรียนกีฬาอยู่ดี
คุณครู อ๋อเหรอ
สอบบ่ติดก็สิเขาเริ่มมาสิอยู่กับปู
อืมก็ดีนะ
คนฝั่ง ฟังผลเพิ่นได้ลูกเพิ่มเพิ่นมีลูกหลายไง ถ้าท่านเรียนต่อก็มาเรียนเพราะว่าเป็นบริมีทุนซัพพอร์ตเบิดทุกคน
เพราะว่าพ่อตั้มอ่ะ มีเพื่อนอยู่แล้ว
อ่า แต่เห็นแบบเห็นน้องเลย
อันนี้หน่อยมันย่อมากเลยดี
กะถ้าบ่ยอมมากก็ต้องก็ต้องเสียสละให้น้องเรียนไง
คือแบบ
อืม
ก็อยากเรียนก็ต้องยอมมาก
คือแบบ โรงเรียนกันเลยนะ ที่เรียนอะโรงเรียนเดียวกันเลย
ทำไม จันทบุรี
ครูรู้โรงเรียนพี่กุ้งโรงเรียนซันที่เดียวเลย แล้วผมก็จบที่นั่นเหมือนจะไม่จบเลยนะ ต้องบอกว่าโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่
มันจะไม่จบ
ยุคซันน่ะเป็นยุคที่มีเรื่องบ่อยมาก ถ้าพี่ต้อมอาจจะรู้เป็นยุคที่มีเรื่องบ่อยมากเลยนะ นึกออกไหมวัยรุ่นอะเล่นกีฬาก็ตามเพื่อนตามฝูงเนี่ย แต่ยุคนี้ดีโซเชียลเขาปรับการเรียนดีมาก
แสดงว่า ตอนตอนไปญี่ปุ่นสั้นก็ต้องเรียนอยู่
เรียน
อืม
ผมคุณรู้แล้วมัธยมแล้ว มัธยมแล้ว
เพราะว่าตอนไปญี่ปุ่นสิบสี่ปี
จริงเหรอ
มัธยม
อยู่ปอไหนล่ะ
หยุดเรียนเลยนะพวกเรียนประถมที่นั่นด้วย
มันอยู่ปอไหนตอนนั้นน่ะต้อมไปอยู่นั่นน่ะปอไหนก่อน
ย้อนกลับสิบห้าปีตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> อยู่ปอไหนเออเอาสิบห้าปีอ่ะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนก่อนนะ
ก็ลูกเขาอยู่มสามก็ตอนตอนเมียท้องแล้วก็ตอนเมียคลอดอยู่นู่น
ประมาณปห้าปหก
อืม
อืม
ก็ก็ไล่แล้วไล่แล้วก็เรียนได้แล้ว
มักสาวแล้วมัน
อืม
มักสาวแล้วตอนนั้นน่ะ
เฮ้ยมาแต่ปสามแล้วครับผม ผมเจ้าชู้แต่เด็กอะแต่เล็กๆเลยแล้วแบบไม่ค่อยฟัง เวทีลิเกใช่ป่ะเขินผู้หญิงอะวิ่งเลยลงเวทีลิเกแล้วล่วงล่างเลย อันนี้จริงๆ
เป็นไรเนาะ
เป็นตั้งแต่เด็กครับนิสัยยังไงเขาอะ เป็นตั้งแต่เด็กผมอะ เห็นผู้เห็นผู้หญิงนี่
มันไส้
อืม
ไม่ว่าตัวตัว
ขอบคุณค่ะเมื่อคืนไปดูพระเอกนางเอก
กินข้าวครับ
มาแม่แม่
กินเป็นบ่ล่ะ
สบายเลยครับ
เออแม่มาสิตำหมดตัว
เขาหรอ อะไรหรอ
ตอนแรกกินกิน
กินเป็นบ่ล่ะเนี่ย
ตอนแรกตอนแรกรสชาติงงๆครับแต่เคี้ยวได้เลย
เข้มเข้มอยู่หรอ
มากิน
แต่คนทำไม่กินหรอกครับ
แม่บ่กินบ่
แม่บ่กิน เอาเทิงบ่ละบาดอันน้ำจิ้มอันพริกกับอันปลาทูนั่นสั้นอยู่มั้ง
ไลฟ์สดอยู่จ้า
ไหนไลฟ์ไหนไม่เห็นเลย
ขอบคุณแม่ต้อมนะคะไปหน้าเฟซดิ
อ๋อนี่เขาเพจเพราะว่าหาไม่เจอเลยเราจะแชร์ให้อยู่ โอเคเจอแล้ว
นี่ข้าวเจ้าเนาะ เอาอันนี้แม่กันหนึ่งฮอนๆอยู่เด้อ อันนี้เป็นข้าว
มื้อแรกเป็นงานหยังอยู่งานปีบ่
โอ้โหเด้อ
เป็นคนหลายถึงมื้อแรก
เก็บบัตรบ่
คนหมู่คนแช่อะไร
มันอยู่ระหว่างเครื่องกลาง
แชร์แล้ว
หมก หมกก็มีคมนะ
ดีบางกว่า
แชร์นะครับ
ก็จะน่าจะปลุกเสก
ช่วงเย็น
มันไม่ขึ้นหรอ ผมไม่ค่อยเห็นนะ
ตอนกลางวันหลวงปู่ศิลาน่าจะมามั้งวันนี้ เขาปลุกเสกวันนี้
ง่วงนอนแต่ก็นอนไม่ได้ห่วงดูหนูสองคน เอฟ ซี นอนก็ได้ดูย้อนหลังก็ได้ค่ะ
แล้วเพจเราสามารถแชร์อะไรที่เราแชร์ได้ปะ
ได้
เบนไปไหนก็มากินอ่ะ
ตามมาเดี๋ยวก็ แชร์ไปละ
มากินข้าวบ้านสวนสวนเบนมา อยู่ไหน อ๋อไปปิ้นไปปิ้นอันนี้อ๋อโอเค ก็ไปปิ้นเอกสาร ปลาร้าทอด ปลาร้าทอดร้อยห้าสิบกระปุกที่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 มีออเดอร์พร้อมส่ง
ลงให้ก้อนอ่ะ บทอ่ะ
ส่งแล้ว อ๋ออันล่าสุดเหรอ
ใช่ อยากให้เป็นอันนั้นมานะเอาอันนี้เลย
บ้าก็ไม่บอกเขา
อืม
เตรียมเบิ่งนางสันเด้อพี่น้อง
ปิ้นตัวนี้นะจ๊ะ
ไม่คอมเมนต์เลย
เดี๋ยว ดูในไลน์นะปิ้นอันนี้ล่าสุด
ลองอร่อย
ปิ้นล่าสุดในไลน์ส่งไปแล้วอันนี้ไม่ใช่อันเก่า
บ้านนี้ทำกับข้าวออกเค็มนิดนะ
กินได้ ผมจะชอบกินปลา
เพราะบ้านนี้กินเค็ม
แต่มันอยู่หลายคนมากนะ
อะไรนะ
อยู่อีกแล้วเนี่ย
เยอะอยู่นะสิบกว่า ก็พี่เยา กับพี่โอ๊ต
ตัวเล็ก
ก็ลูกสามคน
สามก็เหรอ
แล้วก็พี่หญิงแล้วก็แฟนแล้วก็ลูกสองคน
ทุกคนแพลปักหมุดให้แล้วนะใครจะสั่งปลาร้าทอดนะมีร้อย
ก็เป็นเก้าแล้ว
เด็กมีอยู่คนเดียว
มีร้อยห้าสิบ
เด็กห้า แล้วก็มีนี่
นั่น